วันนี้เราจะมารีวิว Nubia Z11 เรือธงรุ่นใหม่จากค่ายน้องใหม่ในบ้านเรากันนะคะ ส่วนรุ่นนี้จะมีความน่าสนใจยังไง และจะคุ้มค่าสมราคาขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ Nubia Z11 ชวิง ทำอะไรอ่ะ
เซลฟี่อยู่
เดี๋ยว <laughs> ถ่ายรายการก่อนไหม
อ๋อไม่ก็ลองก่อนไงจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อ่ะนี่ตัวเครื่อง
มุกเดิมตลอดเปลี่ยนบ้างไหม มันเป็นหน้าจอแบบไม่มีขอบเลยนี่ ใช่ไหมคะด้านข้าง
ใช่นะครับ Nubia Z11 เนี่ยเป็น Edgeless Design
Edgeless Design ไม่มีขอบหน้าจอเลย
ไม่มีขอบข้าง
แต่จะมีขอบอยู่ด้านบนด้านล่าง
ด้านบนก็มีอยู่นั่นแหละแต่ว่าคือเป็นรุ่นที่เขาดีไซน์มาคือเน้นแบบว่าด้านข้างต้องไม่ให้มีขอบหรือมีขอบน้อยสุดบางมากๆ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เวลาตกมันจะเหมือนค่ายแบบพวกMi Mix อะไรอย่างนี้มาที่ตกแล้วแบบเอ้ยขอบเขิบมันจะแบบกระจุยกระจายออกมา
มีการ confirm ยืนยันมาแล้วว่าไอ้ตัวกรอบโลหะที่เป็นอลูมิเนียม body เนี่ยมัน
ค่ะ
กันแรงกระแทกได้เวลาตกก็จะไม่แบบว่าร้าวหรืออะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้กล้าลองกันนะ
ลองเลยไหม
ยังไม่กล้าลอง นี่มุกเดียวกันอย่าเอาไปใช้นะครับ
อย่าโอเคโอเคโอเค
นี่แหละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ขอบบางเดี๋ยวถ้าถามว่าตัวนี้ขอบบางสุดหรือยังขอบข้างของตัว Nubia Z11 เนี่ยน่าจะบางที่สุดแล้ว
แต่จริงๆ feeling การจับถือมันโอเคนะ คือเป็นหน้าจอ 5.5 นิ้วที่อยู่ในมือเรารู้สึกแบบจับสบายอ่ะ
ใช่เพราะว่าพอขอบข้างไม่มีเนี่ยทำให้เครื่องมันเล็กลงความกว้างมันน้อยลงก็จะจับมือเดียวง่ายขึ้น
ใช่ แล้วก็ประกอบกับตรงนี้เนี่ยเป็นแบบจอโค้ง 2.5D ด้วยนะคะ เป็นการผสมผสานระหว่าง Unibody ที่เป็นกระจกกับโลหะเก่งว่าค่อนข้างลงตัวนะ น้ำหนักก็ค่อนข้างโอเค
ใช่
แล้วก็
น้ำหนักไม่ได้หนักถือว่ากำลังโอเค
บางด้วยอะบางแบบ 7.5 มิลนี่ถือว่าแบบเฮ้ยใช้ได้เลยอะ feeling การจับถือโดยรวมถือว่าดีมากในระดับหนึ่งนะ กว่าที่คิดว่าแบบเฮ้ยมือถือในราคา
ถูก
14,000 จะเป็นอะ
ใช่นะครับนี่ก็ถือโอเคอยู่ส่วนตัวสเปคเองเนี่ย นอกจากตัวหน้าจอที่เป็น Edgeless แล้วนะครับก็ยังมี
ค่ะ
Snapdragon 820 ที่เป็นเรือธงถ้าเป็นพวก Sony Moto ที่เป็น Snap 820 เหมือนกันเนี่ย 20,000 ขึ้นทั้งนั้น
ใช่
จะมีที่เป็นคู่ขี้สูสีกันก็คือค่ายพี่ค่ายน้องอย่าง ZTE Axon 7 Axon 7 ที่เราเคยเอามารีวิวในรายการนึกออกใช่ไหม
อ๋อ แต่ตัวนั้นก็ถือว่าเป็นตัวคุ้มค่ามากอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะ
ถูกตอนนั้นก็ตั้งราคาที่ 15,990
แต่ตัวนี้ยังแพงกว่าเลยนะ
นี่ก็ถูกกว่านิดนึงใช่ตัวนี้ก็ถูกกว่ามาอีก 1,000 บาทก็ Snapdragon 820 มีแรมให้4กิกนะครับแรม4กิกะไบต์ตัวแบตเตอรี่ก็
นะคะ ค่ะ
3,000 ตัวกล้องหลังก็ 16 ล้านพิกเซล พร้อมกับเทคโนโลยีจัดเต็มไปหมดทั้งเรื่องของการ Face Detection Auto Focus การปรับภาพโทนสีการเกลี่ยอะไรโอ้โหเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เรื่องกล้องเนี่ยพูดยังไงก็ไม่หมดเดี๋ยวเบรกหน้าคุยเรื่องกล้องเรื่องเดียวเลยดีกว่าเพราะอย่างที่บอกแบบมันแน่นมากจริงๆแบตเตอรี่ตรงนี้มี
ใช่เดี๋ยวมาเก็บพวกรายละเอียดต่างๆของตัวฟีเจอร์กันก่อน
fast charge อะไรไหมคะพี่พัฒน์
มี fast charge ครับแต่ว่าจากที่ลองใช้งานมาก็แบต 3,000 เนี่ยวันหนึ่งก็ค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่เหมือนกัน
ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Android 4.0 นะคะแล้วก็มีตัว
ใช่ครับ
UI ที่เป็น Nubia 4.0 ด้วย
ใช่แล้ว
UI อันเนี้ยเก๋เหมือนกันนะ เพราะว่าเก่งแอบลองเล่นแล้วมันมีแบบว่า gesture ให้เราเล่นเยอะอ่ะ มีวิธีการสั่งงานหน้าจอที่ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆใช้นิ้วถ่างขยายซูมปัด
ถูกต้อง
แล้วความพีคคือขอบหน้าจอเนี่ย มันสามารถใช้งานได้หมดเลยอ่ะ
ใช่มีฟีเจอร์ที่เป็นแบบ จาก Edge Screen เข้ามาคือใช้ขอบด้านข้างทั้งบนทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างเนี่ย ดึงขึ้นมาลากเข้ามาแล้วเป็นฟีเจอร์เสริมได้
คือตอนแรกเนี่ยเก่งนึกว่าตัว S7 Edge อะเป็นรุ่นที่ใช้ Edge Screen ได้ดีแล้วนะ พอมาเจออันนี้เนี่ยรู้สึกเลยว่าทำไมอันนั้นไม่มีแบบนี้บ้างอะ
ใช่ฟีเจอร์ที่ใช้ขอบจอเนี่ยเยอะกว่าทางฝั่งของ S7
ใช่แล้วมันก็ใช้แล้วมันตอบโจทย์ชีวิตประจำวันได้ง่ายกว่าด้วยแหละเก่งว่ามันเหมือนเป็น
นะ
shortcut key อะ
ใช่แต่ขอบด้านข้างตึ๊กๆ2ทีอะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนกับการกดปุ่ม back หรือปุ่มย้อนกลับอย่างเช่นเราเข้าแอปอยู่ก็กดแตะๆ2ทีก็เด้งออกมาอะไรอย่างเงี้ย
หรือถ้าเกิดว่าเราเปิดแอป ค้างเอาไว้และอยากกลับไปดูแอปก่อนหน้าก็สามารถรูดเพื่อไปดูแอปก่อนหน้าได้เลยเหมือนเปิดหน้าหนังสืออะไรเงี้ยนะ
ใช่ ก็คือไถจากขอบหน้าจอเข้ามาฟึบมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นสมุดเป็น layer ปุ๊บปุ๊บเลื่อนเลื่อนปิดปิดหน้าลงมาได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่หรือว่าถ้าเกิดอยากเคลียร์ทุกอย่างอยากปิดทุกแอปก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงฟึบปิดเลย
ตึ๊ดๆแค่เนี้ยแค่ถ่ายให้มันก็เปิดหนังสือเปิดเปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็ฟึบก็เคลียร์ข้อมูลให้
โอ้ง่ายเหมือนกันง่ายเหมือนกัน
แล้วก็มีเรื่องของการปรับแสงหน้าจอได้ก็แตะสองข้างแล้วถ่ายขึ้นฟืดแล้วถ่ายลงฟืดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของการทำ multitasking
อ่ะ
แบ่ง multi window หรือแบ่งหน้าจอได้นะครับ
โอ้ตามสมัยนิยม
ใช่ก็ดึง Edge จากด้านล่างขึ้นมาขอบด้านล่างปุ๊บลากนิ้วขึ้นมาแบ่งเป็น2หน้าจอบนล่างเลย
แล้วมันใช้แอปอะไรก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่คือเท่าที่ลองดูเนี่ยเปิดแอปไหนก็ได้นะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดบางยี่ห้อเนี่ยเวลาที่เราใช้แบ่ง Multi Windows ต้องเป็นหน้าจอแค่แนวนอนเท่านั้นแต่อันนี้ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนทุกแนว
ใช่
ก็ถือว่าสะดวกเหมือนกัน
ถูกเพราะว่านี่เหมือนกับว่ามันเป็นการแบ่งหน้าจอตัวเครื่องเลย คือแบ่งเป็น home screen 2อันเลยยังได้ตั้งแต่แรกเลยอ่ะแล้วค่อยเปิดแอป่ในแต่ละ
ใช
หน้าต่างบนเปิดแอปหนึ่งล่างเปิดแอปหนึ่งก็ได้
สะดวกเหมือนกันนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เก่งชอบคือเรื่องของการจับภาพหน้าจอการจับภาพหน้าจอเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยเราต้องกดปุ่มนู่นนี่นั่นใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องแตะที่ที่สแกนลายนิ้วมือด้านหลังปึ้ง
ใช่ตั้งค่าไว้ได้ปึ๊กแตะก็
capture เลย
ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้จบแค่ตรงนั้นนะเพราะว่าสามารถจะ capture แล้วเอามาตัดแต่งต่อได้เช่นเลือก capture แล้วก็เลือกเป็นแบบยาวๆหน้ายาวก็ได้ใช่ไหมสมมติว่าจะแบบว่า cap แล้วก็เอาแค่บางส่วนก็มาวาดมาวงได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันแล้วการใช้งานโดยรวมเป็นยังไงบ้างพี่พัฒน์
โอ้ถ้าเรื่องของความลื่นไหลนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันลื่นอยู่แล้วในส่วนของตัว Z11 เนี่ย
ค่ะ
เอาจริงๆรุ่นที่เราเอามาโชว์วันนี้เนี่ย เป็นรุ่นท็อปเหนือท็อปอีกนะคือไอ้ตัวรุ่นเรือธงที่วางจำหน่ายราคา 14,990 เนี่ยเป็น Z11 รุ่นปกติ แต่ตัวเนี้ย
ตัวนี้
เป็นรุ่น Black Gold เป็นรุ่นพิเศษที่เพิ่มแรมให้เป็น6 GB แล้วก็เพิ่มราคาขึ้นอีกนิดเดียว 1,000 บาท
แล้วอย่างนี้ใครจะซื้อรุ่นที่เป็นแรม4ล่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละก็ไม่รู้กันทำไมเขาตั้งราคามาใกล้กันมากขนาดนี้
เพิ่มพันเดียวได้เป็นแรม 6
ใช่ คือสเปคเดียวกัน Snapdragon 820 หน้าจอไร้ขอบ 5.5 นิ้วใช่ไหม แล้วก็ตัวแรม4เนี่ย 14,990 ตัวแรม6เพิ่มพันเดียวเป็น 15,990 เอ้า
ยังไง ยังไงนะ
แล้วใครจะซื้อตัวแรม4ผมก็ยังงงอยู่
มีคนอยากได้แรมน้อยเหรอ
นั่นน่ะดิ คือ
<laughs>
ในกลุ่มราคาประมาณนี้เพิ่มพันหนึ่งไม่น่าใช่ปัญหาไงก็จัดแรม6ไปเลยดีกว่าไหม
นะคะ ประมาณนั้นเหมือนกันยังงงๆเขาอยู่ แต่ก็คงจะมีจุดขายในตลาดเขาคงจะมีมาตรการอะไรของเขาสักอย่าง หรืออาจจะเป็นรุ่นแบบ6 กิก limited มีกี่เครื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่แน่แต่เกิดว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามีน้อยเครื่องเท่ากับว่าตัวปกติจะขายได้ไหมอ่ะ
ก็ไม่แน่ นั่นสิ หรือควรจะไปหิ้ว
นั่นน่ะดิ
เอ๊ะหรือจะยังไง
ต้องรอดูเขาจะทำยังไงกันต่อไปกับราคาที่มันใกล้กันมากขนาดนี้
แต่จากเท่าที่ดูเนี่ยจอเป็น Full HD แต่ว่าถือว่าคมชัดเลยนะ
อ๋อใช่คือจริงๆเท่าที่ไปลองจับมาทั้งลายนะ
เอ้ยจอสวยอ่ะ
ให้สมัยทั้ง3ตัวแล้วก็ตัว N1 ด้วยเนี่ยเฮ้ยหน้าจอถือว่าดีทุกตัวเลยเป็น Full HD แต่ว่าคมชัดใช้ได้เลยครับ
เอ้ยหน้าจอดีหน้าจอ ดี โดยรวมนี่ถือว่าโอเคเลยนะคะ นี่คือเรื่องของตัว Nubia Z11 ในภาพรวม เราได้เห็นดีไซน์แล้วได้เห็นหน้าตากันไปแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะ จุดเด่นอันนึงที่เด่นมากๆในซีรีส์ของ Nubia Z11 ก็คือเรื่องของกล้อง ทั้งกล้องหลังและกล้องหน้าที่ให้มาความละเอียดเท่ากัน 3 รุ่นเลย เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่ากล้องของรุ่นนี้ซีรีส์นี้มีอะไรโดดเด่นบ้างค่ะ เดี๋ยวพักกันแป๊บนึงนะ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง